สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสบายอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรพอกหน้าสูตรนี้ใครที่มีผิวดำผิวคล้ำผิวไม่กระจ่างใสใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงกาแฟใครจะใช้เป็นกาแฟ three in one ก็ได้เลยนะคะมีกาแฟแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะคะในส่วนของกาแฟก็จะมีคาเฟอีนก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้ผงกาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือแป้งเด็กนะคะใครมีแป้งเด็กตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นเลยนะคะที่ไม่ใช่แป้งเย็นนะคะในส่วนของแป้งเขาจะ ช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะเขาจะอ่อนโยนต่อผิวนะคะเราจะใช้แป้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ให้เรามาโกนส่วนผสมสองตัวนี้เขาเข้ากันดีก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำส้ม apple cider นะคะในส่วนของน้ำส้ม apple cider เขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ น้ำส้ม apple cider หาซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำส้ม apple cider อยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนเลยนะคะนี่เลยนะคะเราจะใช้นมสดหรือนมจืดธรรมดานะคะใครมีนมเปรี้ยวก็ใช้นมเปรี้ยวเลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ จากนั้นให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ แปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ นี่เลยนะคะให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะ นี่ค่ะเราพอกแบบนี้นะคะ ปล่อยไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นก็ให้ไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ